สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับใน My Free People ครับ วันนี้จริงๆคือวันที่ หก ตุลา ผมแหลกไปวันหนึ่ง เมื่อวานนี้ก็ ผมบิซี่นะ พอดี <laughs> ตอบ Facebook อยู่นาน ถึงดึกเลย คุยกันเรื่อง Smart City บังเอิญจะมีการคุยกันเรื่องการนำเทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามาใช้ในท้องถิ่น จริงๆก็ในเมืองก็แหละ ผมว่ามันก็คือ Smart City ครับ ก็เคยมีการ ปะทะกันทางความคิดแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในลึกๆโดยเฉพาะเรื่องของโครงสร้างของเมือง เรื่องของการพัฒนารัฐบาลท้องถิ่นอะไรทำนองนี้นะครับ ผมผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญนะผมว่า แล้วก็ยิ่งเห็นข่าวการเมืองวันนี้แล้วก็ มันครับมันแต่ว่าไอ้ผลลัพธ์ของความมันของการต่อสู้ทางการเมืองแล้วเนี่ยมันให้อะไรกับประชาชนนะมันให้อะไรกับประเทศบ้าง คำตอบมีอยู่แค่นั้นการเมืองก็คือการเมือง การเมืองก็คือการแย่งชิงอำนาจการบริหารกันโอเคได้อำนาจมาบริหารแล้วบริหารเราได้อะไรบ้าง หรือคุณไม่ได้บริหารคุณแค่ขอมีอำนาจ ไอ้เนี่ยคือไอ้ไอ้จุดจุดพีคมันก็คือ ลุงตู่ดันไป ไป อาละวาดกับเด็กเขาว่าอย่างนั้นนะนะผมก็ว่าผมก็ว่าเออมัน มันก็ทำให้ให้เราเห็นธาตุแท้ของคนอ่ะ นั่นก็คือเอกลักษณ์ของท่านนั่นเอง ซึ่งบางครั้งมันก็อาจจะเหมาะกับองค์กรบางองค์กรนะ ก็สามารถครูใหญ่ทำอย่างนี้หรือเปล่าก็เราเองก็ไม่รู้ว่าครูใหญ่ทำอย่างนี้หรือเปล่า พูดในฐานะครูใหญ่หรืออะไรก็ตาม ก็ ว่ากันไปนะครับ แล้วก็เรื่องของวัคซีนวัคซีนพอชะลอมาเข็มสามก็เริ่มมีปัญหา เอ ที เค ก็มีปัญหาโอ้ผมว่ามัน ก็ประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้อ่ะเออ ก็สุดท้ายใคร เขาบอกว่าใครทนได้ก็ทนไปนะใครทนไม่ได้ก็โวยวายมา แล้วก็อยู่กันไป นะครับ ก็ทุกคนก็ต้องช่วยกันนะครับใครอยากอยู่เฉยๆก็อยู่เฉยๆใครอยากดิ้นรนก็ดิ้นรนใครไม่อยากอยู่ก็ไปก็ก็เท่านั้นผมว่ามันก็ไม่มีอะไรแต่สุดท้ายแล้ว ไอ้เรือลำนี้มันก็ต้องอยู่ให้ได้ใช่ไหมมันต้องสร้างเกิดประโยชน์ให้ได้ วันนี้คนอื่นไม่ทนอ่าใช่ไหมครับอ่าผมทนอยู่ผมก็ทนไป แต่มันก็บังคับกันไม่ได้นะถูกไหมแต่แต่แต่สุดท้ายมันมันจะต้องถึงจุดที่ทุกคนทนไม่ได้ <laughs> ถูกไหม แล้วมันแล้วมันก็จะต้องอันนั้นมาคือคือถ้าของมันไม่ดีก็คือไม่ดี ของมันเป็นพิษก็คือเป็นพิษสุดท้ายมันก็ต้องเน่ามันก็จะต้องแตก ผมว่ามันมันก็คงเป็นอย่างนั้นมันคงบังคับกันไม่ได้นะแล้วมันก็ขึ้นกับผู้นำถ้าผู้นำสามารถนำพาให้ทุกคนคิดได้ ทำพาให้ทุกคนทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ก็น่าน่าจะเป็นประเด็นที่ ที่แล้วแต่คนในสังคมนะครับ เท่านั้นแหละ ก็ก็คิดเอาว่าโชคดีที่เกิดมาเป็นคนไทยคิดอย่างนี้เสมอ มันก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่แล้วแต่ว่าคนรุ่นอื่นๆคนรุ่นลูกอาจจะไม่คิดอย่างที่เราเคยคิดมาก่อน มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นเราเห็นการผ่านไปผ่านมาของการเมืองไทยเนี่ยนะ ไม่ว่ามันจะอยู่ในรูปแบบไหนก็ตามเนี่ยเราก็จะพบว่า ก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นพรรคพวกเป็นพรรคพวกแล้วมันไม่แล้วมันไม่มีคำตอบว่า แล้วสุดท้ายแล้วใครจะได้อะไร มันเป็นลักษณะของเจ้าขุนมูลนายต้องยศศักดิ์ต้องสั่งการอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เห็นเด่นชัดจาก จากเอ่อ เขาเรียกอะไรบุคลิกลักษณะทัศนคติของของ ของพลเอกประยุทธ์เองอ่ะซึ่งเออก็เขาเป็นของเขาก็ก็อย่างนั้น มันก็แค่ไม่ถูกใจเราเราก็ว่าไปคอมเมนต์ไปแต่เขาก็ยังมีอำนาจอยู่ นะครับเราก็ไอ้ไอ้ไอ้อำนาจอันนั้นน่ะก็ยัง ยังยังนั่งนึกอยู่เลยว่าแล้ว มันจะช่วยเหลือประเทศไทยได้ยังไงคุณมีอำนาจอย่างนั้น นะครับ จนผมเนี่ยจนผมบอกเอ้ยเราจะว่าจะไม่พูดเรื่องการเมืองละ จะการเมืองมันก็ยังคงเป็นอย่างนี้อยู่นะครับเราก็คุยไปคุยมาก็ไปติดที่โครงสร้าง แล้วแล้วเราจะแก้ไขยังไงนะครับเราคงไม่สามารถไปเขย่า เราคงไม่สามารถที่จะไป destroy ถูกไหมครับ มันก็คงไม่ง่ายมันก็ต้องมีวิธีแก้ไขปรับผุหรือว่าปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงอะไรไป ในตามลักษณะต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีสิ่งใหม่ๆมา ช่วยในการแก้ไขช่วยในการ convince อะไรทำนองนั้น อย่างเช่นผมผมได้มีโอกาสคุยกันนะครับกับ อาจารย์ลูกศิษย์นะครับคนที่ก็เรียนปริญญาเอกอยู่ นะคุยเรื่อง Smart City เมื่อคืนนี้ที่ดึกๆเลยนะครับก็คุยกันไปคุยกันมาก็จะหลุดเฟรมของของ Smart City ไป นะเพราะ Smart City มันวิ่งเข้ามาด้วยเทคโนโลยี โดยความหวังผมว่าไอ้เทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถจะไปเปลี่ยน norm หรือจะไปเปลี่ยนความคิดหรือจะไปเปลี่ยนโครงสร้างเพราะว่าคุณใช้โซเชียล ใช้แนวคิด หรือพลังสักอย่างในการเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ นะคนกับคนกับคนอีกหลายคนที่ทำงานอยู่ หรือโครงสร้างหรือไม่คุณก็ต้องเป็นผู้นำซึ่งมีพลังอำนาจ ทางความคิดทาง mindset ที่จะมากำหนด นะครับไอเนี้ยผมว่ามันมันเป็นสิ่งสำคัญในในขณะเดียวกันคนที่มีอำนาจสูงสุดเขาก็ไม่ได้มีแนวคิดในการที่จะกระจายอำนาจ หรือว่าจะเอาอำนาจไปสร้างสิ่งอื่นๆนะครับหรือเอาอำนาจไปสร้างพลังอำนาจของประเทศ ในในในขณะที่ต้นตอของอำนาจอยู่ในมือเขาหรืออะไรอย่างนั้นมากกว่า คราวนี้ไอ้ไอ้ไอ้อำนาจของประเทศเนี่ย ถ้าเกิดถ้าเกิดประเทศไม่มีอำนาจคุณมีอำนาจในประเทศแล้วตัวประเทศไม่มีอำนาจ การมีอำนาจของคุณก็ไม่มีประโยชน์ มันก็ไม่ยั่งยืน สมมุติว่านะ สมมุติว่าคุณคุณ คุณจะอยู่ไปอีกร้อยปี แล้วคุณเป็นนายกรัฐมนตรีไปอีกร้อยปี แล้วคุณจะอยู่อย่างเงี้ยไปอีกร้อยปีเหรอ ไม่เป็นไปไม่ได้หรอก ไม่ครับ เพราะคุณมีอำนาจอำอำนาจนั้นไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับตัวคุณเอง คุณต้องเอาอำนาจนั้นไปสร้างประโยชน์ให้กับประเทศ ประเทศคืออะไร ประเทศก็คือพื้นที่ geographically มีคนมีสังคม ก็ต้อง generate income ก็ต้อง generate รายได้ที่มันมี investment เข้ามา ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับว่าว่าว่า ตลอดที่ผ่านมาจะมีอะไรที่สามารถที่จะสร้าง income ให้กับประเทศที่ได้ผ่านมานะครับ มันก็ยังเป็นเรื่องเก่าๆอยู่ เป็นประเด็นเก่าๆอยู่ ก็เลยมานั่งนึกว่า จริงๆก็พยายามอ่ะจะอยู่แปดปี ไอ้นี่จะเป็นนายไอ้นี่จะเป็นนายกไหมใครจะเสนอนายก หรือไอ้นี่จะตั้งพรรคใหม่ไหมอันนี้อันนี้มันเป็นประเด็นที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผ่านมาทั้งหมดเลยซึ่ง โอเคมันมันมีความสำคัญต่อโครงสร้างอำนาจ มันมีความสำคัญต่อการเข้าถึงอำนาจ แต่บรรทัดสุดท้ายที่ที่เรากำลังคำนึงถึงอยู่เฮ้ย รายได้ที่จะเข้าประเทศ ลูกค้าของเรานะครับ แล้วเราจะเลี้ยงดูคนงานหรือทรัพยากรของเรายังไง จัดการทรัพยากรของเรายังไง น้ำก็ท่วมโควิดก็หมดทำให้หมดโอกาสไป ผมว่าเนี่ยอันนี้เป็นเป็นประเด็นที่ น่าคิดครับ แล้วบังเอิญได้ฟังคนสองคน คนหนึ่งคือดรกอบศักดิ์จริงๆผมฟังไม่เยอะนะ ผมฟังไม่เยอะ ฟังแค่ประมาณสักนาทีสองนาทีเอง จับใจความว่า ไอ้ไอ้โครงสร้างเก่าๆที่เราคิดว่าเราจะทำไอ้ new industry new S curve ใหม่อะไรประมาณนั้นน่ะ ให้เราโฟกัสมากเกินไป คือคือแกพยายามจะบอกว่าเฮ้ยเราควรจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งในการกอบกู้เศรษฐกิจแล้วต้องโฟกัสให้มันได้เห็นผล เอาอันเจาะเจาะสักอันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอ่ะผมบอกเออเฮ้ยเรามานั่งคิดหรือมานั่งคุยกันเรื่องเหล่านี้ ผู้นำก็มาช่วยกันนั่งคิด ภาคเอกชนต่างๆเนี่ยต้องมาช่วยกันคิดแล้วก็สนับสนุนส่งเสริมไป เสร็จแล้วก็มีโอกาสได้ ดูรายการโค้ชแขกนะครับอ่ะผมก็เป็นคนดูรายการฝั่ง Voice นั่นแหละผมก็เป็นแฟน Voice แต่รำคาญนะรำคาญเสียงแกมากเลยแกเสียงสองตลอด เพิ่นเพิ่นโค้ชแขกแกไปดูไอ้ไอ้ไอ้จริงๆผมก็ไม่เคยชอบแกนะ แขกคำ ผกาเนี่ย นะหลังๆก็ก็เคยซื้อหนังสือแกอ่านก็โอเคก็เป็นคนที่มี logic ดีจริงๆเรา เราก็ไม่ได้ดูที่กิริยาการบางคนก็ด่าว่ากิริยาการส่อสกุล การใช้วาจาพูดจาคำหยาบแกก็พูดคำหยาบในรายการบางรายการ แต่ว่าผมมานั่งดูที่ principle ของการคิด logic ของแกนะ นะครับ แกก็พาไปดูโรงงานแก้ว ผมอยากซื้อแก้วเหมือนกัน โอ้ผมอยากไปเลยอะแต่ว่าตอนที่ไลฟ์สดเนี่ยมันไลฟ์สดมาแล้วประมาณสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงร้านปิดไปละ ใช่ไหมครับ แต่ว่าแกก็มาบอกว่าไอ้โรงงานแก้วเนี้ย มันเป็นโรงงานแก้วที่เปิดมานานแล้วเป็นโรงงานแก้วทำมือโรงงานเป่าแก้ว ถูกไหมครับ แล้วเตาเนี่ยเขาจะรันตลอดเขาจะไม่มีปิด ถูกไหมครับ เพราะว่ามันเป็นคอสเป็นเรื่องเทคนิคอะไรต่างๆ แต่นี่เขาปิดเตามาแล้วเขาก็ยังไม่เปิดเลย เพราะเขาไม่รู้จะเปิดเมื่อไหร่ ถูกไหมครับเขาก็เลยเอาทำโรงงานแก้วกลายเป็นแกลเลอรี่ในการขายแก้วทำร้านกาแฟแล้วก็มีแก้วมาขาย แล้วแกก็บอกว่าเฮ้ยมัน แกก็มองมองเห็นถึง supply chain อ่ะพอมันมีการปิดเตาปึ้งปุ๊บเนี่ย เขาก็ต้องดุลคนงานออกไป ไอ้คนงานนี่เป็นคนงานฝีมือนะ เพราะฉะนั้นการที่จะเอาคนงานใหม่เข้ามาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันก็ต้องรักษาไอ้ไอ้โรงงานนี้ไป ไหมครับแล้วแกก็ไปนึกถึงเวลาไปเที่ยวต่างประเทศไปเขาพาทัวร์ไปดูโรงงานแก้วเราก็ไปซื้อแก้วเหล่านั้นมาทั้งๆที่ประเทศไทยเราก็มี ถูกไหมครับมันเขาบอกว่ามันมันเป็นงานคราฟต์นะครับไอ้สิ่งเหล่านี้เวลา เวลาคนไทยเวลารัฐบาลพูดอะไรลอยๆเช่น เช่นมันมีรายการของของอะไรซึ่งซึ่งซึ่งผมก็เห็นด้วยอ่ะผมว่ามัน idiot มากเลยอ่ะเอาอะไรนะ อะไรนะ ตื่นเถิดชาวไทยอย่างเงี้ย บัดซบจริงๆเลย ผมว่ามันเป็นวิธีคิดของราชการที่มันไร้สาระมากๆนะครับแล้วก็มีดารงดาราไปร้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วให้มาช่วยกันซื้อของไทยอย่างเงี้ยซื้อของไทยซื้ออะไรอ่ะซื้อของกินนั่นเหรอ นะ generate กันอยู่วนอยู่ตรงนั้นนะนะแต่ไอ้ของไทยประเภทที่มันเป็น เป็นพื้นฐานเป็น เอส เอ็ม อี ที่มันพร้อมที่สามารถที่จะสู้กับต่างประเทศได้ คนไทยพร้อมเอ้ยเอ้ยรัฐไทยพร้อมที่ช่วยสนับสนุนส่งเสริมหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าผมเคยทำงานแบบ กับกรมพาณิชย์หรืออะไรต่างๆพวกนี้พวกนี้เขาก็มีความพยายามนะ เขาก็มีความพยายามในการส่งเสริมหรือสร้างให้ เอส เอ็ม อี เกิดขึ้นไปเมืองจีนไปนู่นไปนี่อะไรต่างๆแต่ว่ามัน มันไม่มีพลังมากพอแล้วไอ้โครงสร้างเหล่านี้มันก็ไม่ได้ถูกส่งเสริมแล้วเราก็บอกตัวเองว่าไอ้ประชากรส่วนใหญ่ธุรกิจส่วนใหญ่มันเป็น เอส เอ็ม อี มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เอส เอ็ม อี เป็นตัวแล้ว เอส เอ็ม อี พูดกันมาเกือบยี่สิบปี ถูกไหมเออเนี่ยแหละ ทุกวันนี้มันก็ไม่ได้รับการส่งเสริมทุกวันนี้ก็ไม่ได้รับการมองหาแล้วเวลามันกระทบนี่คือตายไปเลยอ่ะ คือไอ้ใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ตายแต่ เอส เอ็ม อี มันตายแล้วเขาเลิกไปเลย แล้วเราเลิกเนี่ยไอ้งานคราฟต์นี่มันก็มี value ถึงแม้จะเป็นอุตสาหกรรมเล็กๆก็ตาม มันอาจมันมันก็อาจจะมีผลแบบเป็นสามารถที่จะเป็น เอส เอ็ม อี ในระดับโลกได้อะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้ไม่ได้มีการพูดถึงแล้วไม่ได้รับการเยียวยาเนี่ย ผมผมว่ามันก็เป็นประเด็นที่น่าคิดนะ คือแทนที่จะไปนั่งวิเคราะห์ว่าใครจะเป็นนายกใครจะนำเสนอชื่อนายกเอ่อเอ่อประวิตรจะถูกลดทอนอำนาจแล้วเอ่อจะยังอยู่กันต่อรักสามปอรักต่อกันหรือเปล่าจะตั้งพรรคใหม่หรือเปล่าสุชาติเป็นไกรธรรมนัสโอ้ผมว่า บางทีมันเสียเวลาดิจิตอลว่ะ เสีย เวลา content airtime มานั่งฟังแล้วก็มัน มันไม่ได้ให้อะไร มันไม่ได้ให้ประโยชน์อะไร นะถึงแม้ว่าจะเป็นเส้นทางของการเล่นการเมืองเพื่อให้ให้ได้มาซึ่งอำนาจนั้นก็ตาม บางทีเราก็ต้องหัน มุมหรือวิวเราเนี่ยไปดูในภาพรวมแล้วมันมันมีส่วนที่มัน connected กันมันมีส่วนที่เชื่อมโยงกันอีกเยอะแยะ น่าสนใจครับ บางครั้งบางที เราอาจจะต้องเลือกดูคอนเทนต์บางคอนเทนต์แต่บางทีมันก็ห้ามไม่ได้เพราะมันพรั่งพรูมาอย่างนี้ นะครับ ก็พยายามจะ ไม่ด่าละขี้เกียจพูดขี้เกียจบ่นละก็พยายามหาอย่างอื่นมาคุยกันให้มันสร้างสรรค์แล้วก็ให้เห็นมุมมองอย่างน้อยไอ้โรงงานแก้วที่ผมเออผมยังมี feel ว่า เฮ้ยมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆ แต่ก็ยังไม่รู้จะแก้ไขยังไงก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะครับ ผู้มีอำนาจจะเอาอำนาจนั้นมาช่วยเหลือคนเหล่านี้ได้ยังไง โครงสร้างทางสังคม โครงสร้างทาง supply chain ของ เอส เอ็ม อี ได้ยังไง โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับใน My Free People ครับ